ถิ่นกำเนิดหลวงปู่ชา ทรงคุณค่าอนุสรณ์สถาน ประชามีศีลธรรมจิตใจงาม เลื่องลือนามด้านการเกษตรกรรม บ้านน้ำคำหมู่ที่ หก ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน พร้อมทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เน้นการพึ่งพาตนเองและสามัคคีในชุมชน มีการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อใช้ในการประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน และเพื่อลดค่าใช้จ่าย การเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารของครัวเรือน เช่น ไก่ เป็ด ปลา หรืออื่น ๆ ตามสภาพพื้นที่ของแต่ละครัวเรือนพอที่จะทำได้ การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะ เป็นหมู่บ้านปลอดถังขยะ มีการกำจัดขยะเปียก โดยแต่ละบ้านจะมีหลุมสำหรับทิ้งขยะเปียก จัดสุขลักษณะในบ้าน โดยการจัดบริเวณบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อ ทำให้สวยงาม เช่น รั้วกินได้ หรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม มีศาสนกิจ พิธีกรรม และความเชื่อเป็นประจำ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเจือจาน มีบุญกลางบ้าน ชาวบ้านจะรวมกันมาทำอาหาร ทำบุญเลี้ยงพระ ตักบาตร เลี้ยงปู่ตา โดยแต่ละบ้านจะเอาอาหารมารวมกันและร่วมทานข้าว มีดนตรีสร้างความสนุก มีกลุ่มผู้สูงอายุเป็นการรวมตัวกันเพื่อดูแลสุขภาพ ทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ การบริหารจัดการชุมชน ปฏิบัติตามหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นที่ยอมรับ
มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง
มีกลุ่มอาชีพ กลุ่มผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชน กลุ่มวิสาหกิจสัมมาชีพ สานตะกร้าเส้นพลาสติก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ กลุ่มออมทรัพย์สตรี กลุ่มผู้สูงอายุ ศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาโมเดล แปลงคุณภาวินีสุดอุ่น มีขนาดพื้นที่ สาม ไร่ ดำเนินการเมื่อปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันเป็นศูนย์การเรียนรู้ เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ตั๊กแตน แปรรูปอาหารจากปลา การเพาะเลี้ยงปลาในบ่อ การเลี้ยงกบ การปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่า สิบ ชนิด ดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงจนเป็นวิถี อีกทั้งยังเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สามารถลดปัญหาความยากจน ส่งผลให้ชุมชนมีความเข้มแข็งเกื้อกูล
สวัสดีครับ กับผมนายเฉลิมชัยนามมงคลผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำคำหมู่ที่หกตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี บ้านน้ำคำเป็นชุมชนชานเมือง มีลักษณะพิเศษ ก็คือด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลท่าด้านทิศใต้ติดต่อกับตำบลคูเมืองและด้านทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลโนนผึ้ง และยังเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่ชาสุภัทโทจึงได้รับความเมตตาจากทางวัดหนองประพงได้ทำสร้างกำแพงตลอดแนวทางผ่านอนุสรณ์สถานของหลวงปู่ชา ทำให้ดูเป็นสัดส่วนมีความเป็นระเบียบนำสู่นวัตกรรมเป็นชุมชนนำร่องถนนปลอดถังขยะ จากเทศบาลตำบลแสนสุขโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ทำให้คนในชุมชนรู้จักการคัดแยกขยะตั้งแต่ครัวเรือนส่งผลให้ปริมาณขยะ ในชุมชนลดลง โดยทำเป็นหลุมทิ้งขยะเปียก ส่วนขยะรีไซเคิลเก็บไว้ขายให้กับพ่อค้าที่รับซื้อของเก่า และในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ชามีกิจกรรมทำบุญตักบาตรบริเวณหน้าอนุสรณ์สถานของหลวงปู่ชาภายใต้โครงการแสงธรรมนำทางสว่างจิตสว่างใจปลอดภัยจากขยะ นับว่าเป็นนวัตกรรมที่สร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีส่งผลให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นในทุกๆด้าน ถือว่าเป็นการบูรณาการระหว่างบ้านวัดและหน่วยงานของรัฐที่เกิดประโยชน์ต่อชุมชนโดยแท้จริงครับ